สวัสดีครับคุณผู้ชมผมทนายสมาร์ทครับหากคุณผู้ชมมีที่ดินตาบอดไม่มีทางเข้าออกสู่ทางสาธารณะท่านคงกำลังคิดว่าจะทำยังไงกับที่ดินแปลงนี้ดีจะเข้าไปอยู่ในที่ดินก็มีปัญหาไม่มีทางเข้าออกคิดจะขายเสียก็ได้ราคาต่ำถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณจะเห็นหนทางแก้ไขแน่นอนครับ สำหรับเรื่องที่ดินตาบอดที่ไม่มีทางเข้าออกสู่ทางสาธารณะนั้นนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ได้กำหนดวิธีการไว้สองแบบก็คือว่าการขอทางภาระจำยอมหรือทางจำเป็น ซึ่งเป็นการดำเนินการเพื่อให้ได้มาซึ่งทางออกไปสู่ทางสาธารณะ แต่ว่าวิธีการที่จะได้มานั้นมันจะมีความแตกต่างกันในการขอทางภาระจำยอมนั้นอาจจะได้มาจากการที่ไปติดต่อกับเจ้าของที่ดินที่เราประสงค์จะเดินผ่านขอให้เขาจดภาระจำยอมให้โดยที่เราอาจจะยอมเสียเงินค่าใช้ทางให้กับเจ้าของที่ดินตามที่ตกลงกันอันนี้เป็นทางแรกหรืออาจจะได้มาโดยการใช้ระยะเวลาก็ได้นะครับโดยการได้มาวิธีนี้นั้นต้องใช้ระยะเวลาสิบปีขึ้นไปซึ่งจะใช้หลักเกณฑ์เดียวกับการครอบครองปรปักษ์ก็คือการใช้ที่ดินในลักษณะที่เป็นปรปักษ์กับเจ้าของที่ดินหมายถึงว่าอยากใช้ก็ใช้ไม่ได้ไปขออนุญาตใช้ทางจากเจ้าของที่ดินแล้วใช้ต่อเนื่องกันมาเกินสิบปีโดยที่เจ้าของที่ดินไม่เคยโต้แย้งไม่เคยขับไล่เมื่อครบระยะเวลาแล้วถือว่าเราได้ทางโดยภาระจำยอมแล้วเพียงแต่ว่าเราจะต้องไปเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนก็คือว่าต้องไปให้เจ้าของที่ดินจดทะเบียนภาระจำยอมให้กับเราแต่ถ้าเกิดว่าไปติดต่อเจ้าของที่ดินแล้วเจ้าของที่ดินไม่ยอมเราก็จะต้องไปยื่นฟ้องเจ้าของที่ดินต่อศาลเพื่อขอให้ศาลนั้นมีคำสั่งว่าเราได้ทางเป็นภาระจำยอมแล้วและไปบังคับให้กับเจ้าของที่ดินจดทะเบียนภาระจำยอมให้กับเรานี่เป็นวิธีแรกส่วนวิธีที่สองก็คือเรื่องของทางจำเป็นชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าทางจำเป็นก็ต้องใช้เท่าที่จำเป็นจริงๆหลักเกณฑ์ของทางจำเป็นนั้นจะง่ายกว่าภาระจำยอมเพราะว่าไม่ต้องใช้ระยะเวลาเกินสิบปีแม้ว่าเราเพิ่งจะได้ที่ดินมาเราก็ขอทางจำเป็นได้หลักเกณฑ์ของทางจำเป็นก็คือว่าที่ดินของเรานั้นไม่มีทางเข้าออกถูกที่ดินแปลงอื่นล้อมรอบอยู่ทุกด้านหรืออาจจะมีบางส่วนที่จะต้องข้ามบึงข้ามห้วยก็แล้วแต่ก็ขอได้การขอนั้นถ้าไปขอกับเจ้าของที่ดินแล้วเขาไม่ยอมเราก็ต้องไปขอกับศาลนะครับการไปขอกับศาลก็ใช้วิธีการฟ้องเจ้าของที่ดินแปลงที่เราจะขอผ่านนั่นเองซึ่งการฟ้องขอทางจำเป็นนั้นเป็นการใช้อำนาจทางกฎหมายเพื่อบีบบังคับให้กับเจ้าของที่ดินยอมเปิดทางให้ผ่านฉะนั้นการขอมันจึงต้องขอเท่าที่จำเป็นซึ่งอาจจะกว้างประมาณ สามถึงสี่ เมตรก็ได้นะครับถ้าขอมากกว่านั้นก็อาจจะเกินความจำเป็นขึ้นและเมื่อศาลสั่งให้เจ้าของที่ดินเปิดทางแล้วเจ้าของที่ดินก็มีสิทธิตามกฎหมายที่จะเรียกค่าทดแทนในการใช้ทางได้เช่นเดียวกันในการเรียกค่าทดแทนเจ้าของที่ดินอาจจะฟ้องแย้งเข้ามาในคดีที่ถูกฟ้องหรือจะฟ้องไปภายหลังเป็นคดีใหม่ก็ได้ ส่วนจะเรียกค่าทดแทนได้เท่าไหร่นั้น ต้องแล้วแต่ดุลยพินิจศาลว่าจะสั่งให้เท่าไหร่ ซึ่งศาลก็จะต้องพิจารณาจากองค์ประกอบด้านพื้นที่ราคาเป็นส่วนประกอบด้วยนะครับ เว้นแต่คู่กรณีจะตกลงกันได้ ที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นแค่แนวทางและหลักเกณฑ์ ซึ่งหากท่านประสงค์ จะฟ้องคดีเกี่ยวกับภาระจำยอมหรือทางจำเป็น แนะนำว่าให้ท่านไปติดต่อปรึกษากับทนายความอีกทีหนึ่ง เพราะว่ายังต้องพิจารณารายละเอียดอื่นๆ เพิ่มเติมด้วย หากท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สามารถติดตามได้หลายช่องทางทาง YouTube ทางเพจช่องทนายสมาร์ท สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ